น้องบ่ตองเนาะ นอนก็บ่ได้พี่น้องฮ้อนฮ้อน อุ้ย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  หลุดเข้าไปแล้ว ผู้บ่าวต้องจุ่มอ่ะ อืมตะสะออน จ้า
สวัสดีครับ
พบพ่อกับสาวกะเลิงคือเก่า พามาเก็บเห็ดบานค่ำพี่น้อง
ยามแลงๆมื้อนี้เนาะ
ยามแรงๆจ้า พี่น้องเบิ้ง
เฮ็ดนี่ออกยามแลงนี่พี่น้องบานค่ำ
บานค่ำเด้อบานค่ำ งามขนาดน้องบอตองถอดเอาถอดเอาเลยบอตองพูด ง่ายขนาดเลย
ใหม่เด้
พี่น้อง เสียงไม่เสียงไม่ตกลมด้วยจ้ะ ดิ บอตอง
เลยถอดเลย
ดอกเพิ่นยังน้อยเนาะ
พี่พี่พี่
โอ้ย งามงาม ดึงเอาเลยจ้ะยิกเอาเลย ดอกบักใหญ่เลย น้อง อืมตะสะออน เห็ดหาก็ออก ดอกงามมันไหนเห็ดหาก็ออกน้องบอตองเนาะบอตองบอตองบอตอง โอ้ พูนพูน เต็มเลย
ลมขนาด
ลมขนาดเลย โอ้ดอกบักใหญ่พี่ อุ้ยดอกเดียวแต่ว่า เห็ดหาก็เริ่มออก ทางนี้ก็มี ดอก มันมืดมันแบบ ดอกมันยังน้อยอยู่ด้วยจ้ะ คนหาก็ออก งั้นตัวนี้ ผู้จัดการเพิ่น นี่แหละ นี่ดิ ดอกยังน้อย น้อยโพดรุ่นนี่ มือเสาไข่บังจะบ่เห็นดอกเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ มันยังน้อยอยู่จ้ะ เห็ดยังบ่ทันใหญ่หาหาก็ออก เด็ก เล็กพี่ขี้หนูได้นี่ใด พี่น้องเบิ่งเต็มเลย โอ้ ไปนี่กันเด้อ ดอกใหญ่ใหญ่
ดอกนี้ สามดอก
พี่ ดอกนึง ดอกยังน้อยอยู่ มันก็ค่ำเลยในเนาะบ่อตองเนาะ ห้าโมงแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกบักง่าย เพิ่นยังน้อยอยู่หั่น เฮ้ยจุ่ม
ข้างล่าง
โอ้ ปื้ย เดี๋ยวข้างล่างก่อน ฮ้อนขนาดบ่ตรง เพิ่นมีความฮ้อนเนาะ
เอาเห็ด
ป๊อดนอนกลางคืนเนาะบ่ตรงเนาะ นอนก็บ่ได้พี่น้องฮ้อนฮ้อน อุ้ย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  หลุดเข้าไปแล้ว ผู้บ่าวต้องจุ่มอ่ะ เนี่ย นะ นะ ใส่เอาดอกดีกว่า พี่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  พี่น้อง อ้าฮ่า เต็มกำ เก็บเห็ดก่อน มึงดอกคนยังน้อยอยู่ดิ ผู้บ่ต้อง เห็นไหมทางผู้ ปีนก็บ่ได้เห็นเลยเนาะบ่ต้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องว่าคือบ่ปีนเบิ่งมันปีนแล้วบ่มีเด้จ้ะ ข้างล่างหันสิบ่มีเพราะเห็ดหาก็เริ่มออก
ดอกนี่
ใส่ อุ้ยดอกบักใหญ่ พี่ดอกพี่ นี่บ่ต้องทางนี้ นี่ค่อยๆเบิ่งมุก เห็นบ่พี่น้องเห็ดเพิ่งดอกยังน้อยๆอยู่ นี่จ้ะ ต้องรออีก ฮ้อนปานนี้มือสองมือก็เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกน้อย เนาะ ขาวจั๊วะ
จุ่มนี่
ที่บอกว่า ใหญ่อยู่ได้ ยังน้อยอยู่ เห็นไข่เห็ดบอ สีดำ คือกันกับขี้ดินเลย ดำไปนี่แหละเขาจะบ่ค่อยเห็นเนาะบ่ตองเนาะ
เห็นอีกทีก็บ้านเลย
สีเดียวกันกับดินเลย งามเลย มีแค่นี้เด้อพี่น้อง เปิดแล้ว งามงาม หมานเห็ดปาล์มแล้วพี่น้องเห็ดฟาง อันนี้เป็นเห็ดฟางแล้วใหญ่แล้ว
ไม่ได้ว่าดอกนี่
แดงแล้วบ่ต้องมาดิ
โอ้ดอกโอ้
โอ้งามขนาดเลย ดอกนี้ก็บ่ได้นะบ่ต้องเนาะ
เป็นแก่แล้ว
มีดอกเดียวนะบ่ต้องเนาะ น่ารักน่ารัก เก็บเล็กผสมน้อย
ได้หนึ่งดอกหนึ่งพี่น้อง
จะคนไปซะเด้อ มีดอกเดียวนี่บ่
พี่ดอกพี่
อืมเดี๋ยวจะใครคนมือนู้นคนขึ้นก่อน ก็ดอกเดียวหลีเนาะบ่ตรงเนาะ
ทีละดอก
มันออกบ่หลายเนาะ เนาะ
ข้างล่าง
ใช่บ่ตอง
ผู้ เอาไม้ออกดู
นี่บ่
เออนั่นแหละ
โอ้ย ไม่ปิดกับบ่เห็นเลยเนาะ
สีคือกันดำๆ
สีกันกับไม่เนาะ มันอ่ะ ปาดออกเลยจ้า
เอาก็พอเก่งเลยพี่น้อง
แกงแล้วทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ ไปไปต่อ นี่แต่ดอกพอดีกินเลยเนาะพอดีแกงเลย น้องเบิ่งดอกพอดีงามเลยสำนี่ พอดีสุกลุก ใส่เกง กองละดอกน้องบ่าวตองเฮ็ดเฮาก็ได้
เก็บไปเรื่อยๆ
เก็บเล็กผสมน้อยในที่สุดเขาก็พอแกง ทั้งดอกใหญ่ดอกน้อย เอาพี่น้อง พอได้กินคือเก่าทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ พอ
เร็วๆเนาะ
พอแล้วแรงพอได้ซื้อ
ไปอันนี้
ฟาร์มกับบ่มีเขาต้องประหยัดเงินไว้ไปบัดนี้
แม่น
เมื่อบัดนี้ค่ำแล้ว เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ด้วยจ้า เดี๋ยวก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกะเลิง Channel เนี่ยด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ